นี่ Mon Man ช่วยด้วย
มาแล้ว มีอะไรข้าช่วยเหรอป้า
แว่นหายอะค่ะไม่เจอเลยอะไม่รู้อยู่ไหนเนี่ย
แว่นหาย เดี๋ยวข้าช่วยเอง แต่ก่อนอื่น
อะไรอะ
ข้าคือฮีโร่ผู้ผดุงความยุติธรรม Mon Man มาแล้ว
โอ้ยหาแว่นให้กูก่อน
ได้เลย ป้ารอแป๊บหนึ่ง
อืม
เจอแล้ว นี่ไงแว่นของป้า
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้
ไม่ใช่อันนี้เหรอ งั้นรอแป๊บหนึ่ง เจอแล้ว นี่ไง
ไม่ใช่
อันนี้ก็ไม่ใช่เหรอ งั้นรอแป๊บ
อืม
เจอแล้ว
อันนี้ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
โอ้
อ๋อ
โอ้ยเจอแล้ว
เจอแว่นแล้วเหรอ
ใช่
อยู่ไหนอะ
อยู่นี่ไง
Sick with it, crew drop.